ผลิตภัณฑ์แป้งพับผสมรองพื้นนวัตกรรมใหม่จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ มาดูกันค่ะว่า โอ้โหนะคะ ตัวเทสทดสอบแล้วนะคะ กันน้ำกันเหงื่อได้แน่นอนค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาตักแป้งกับตลับกันดูนะคะ ตักได้ไม่ได้เอ่ยทุกคนช้อนมาแล้วค่ะ 1 2 3 จ้วงลงไปเลยค่ะนะคะใส่เข้าไปแล้วค่ะ 1 2 นะคะ เนื้อแป้งยังนุ่มเนียน สามารถใช้ได้เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคนค่ะ จับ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 ดูสิ ยังใช้ได้เหมือนเดิม ว้าวสุดๆเลยกับแป้ง Diamond wow ตักอีกแก้วหนึ่งค่ะ ตักเข้าไปค่ะนะคะ แป้งนะคะมีเบอร์ทั้ง 01 และ 02 ค่ะ สามารถใช้ทุกสภาพผิวเลือกได้ตามต้องการเลยนะคะ นอกจากนี้ตลับยังเป็นแม่เหล็ก ปิดสนิทแน่นอนค่ะ